สวัสดีครับ ก็หลายคนอาจจะงงนะครับว่าผมเป็นใครนะครับ ก็แนะนำตัวก่อนเลยครับ ผมนะครับ มาเฟียสปิน ผมจะมารันวงการสล็อตให้ทุกคนดูกันครับว่าเกมไหนดีเกมไหนดังผมจะมารีวิวให้ดูครับ ก็วันนี้ก็เจอคลิปแรกของผมก่อนเลย เปิดหัวเบาๆผมจะมาลองกับ Horus Eye ครับของค่ายสล็อตโจ๊กเกอร์นั่นเองครับ ก็วันนี้ผมได้ทุนมาเล่นอยู่ที่ 8,400 8,400 ครับกลมๆจะมาจัดฟรีสปินให้ดูกันครับ ว่าวันนี้แบบ ผมจะ run วงการหรือเปล่ากับไม้แรกก็ครึ่งหนึ่งแล้วกันครับ 4,000 กว่าบาท ก็ไปดูกันครับ ผมจะมา run วงการสล็อตครับ ค่ายไหนดีค่ายไหนดังนะครับ เกมไหนเด็ดเดี๋ยวผมจะไปสรรหามาให้ เขาว่าเกมเนี้ยครับของค่ายโจ๊กเกอร์คือแบบซื้อฟรีสปินแบบแจ่มๆเลย ผมก็เลยแบบโอ้โหเว้ยพระอาทิตย์มาว่ะ หมับ ฝากให้คุยทีนึงครับมาแบบนี้ ไอ้บ้าเอ้ย มาไม่มาเต็มจอวะ สี่ครั้งสุดท้ายครับ ดูทรงแล้วน่าจะแห้งครับ ไม้แรกของผม ชมดิ ไม่ค่อยถูกใจโกเลยอะแบบเนี้ยแบบ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมายิงแม่งทิ้งดีมั้ง ไม่เป็นไรครับไม้แรกเจ๊ง มีไม้แรกต้องมีไม้ต่อไปครับไม้ต่อไปเราจะเอาคืนกัน มา เอาคืนกัน ไปโอ้ยเฮียไม่พอทำ3ได้อยู่ครับ เอ้าลั่นเฉย10ฟรีสปินเหมือนเดิมครับ เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย มาแล้วพระอาทิตย์มาแล้วไหนชมสิชมหน่อยดิชมหน่อย โอ้สี่แถวเองว่ะ ก็ยังดีครับดีกว่าไม่ได้4แถว 4,000 เมกะวิน เอาเรื่องอยู่ครับ ก็ฝากช่องน้องใหม่ไปด้วยนะครับ มาเฟียสปินนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วผมจะมารันวงการสล็อตให้ทุกคนดูครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมกด Subscribe ไว้ให้ผมด้วย ห้ามลืมนะครับ มาดิมาติดๆเลยมาชมดิโอ้โห ตัวนี้จ่ายแพงด้วยเนี่ยแต่ดูแม่งมาเลย ไอ้บ้าเอ้ย เอ้ยเหี้ยอะไรจะมาบ่อยขนาดนั้นเอาว่าเอ้ย มาแบบสี่แถวหน้าว่าเครื่องแล้วนี่แม่งมาแบบสี่แถวหลังแบบอีหน้าเง่นหน้าแม่งยิบหาย ไม้สองเจ๊งครับแต่เจ๊งไม่เยอะ แรกๆอยากได้เขา ตอนนี้กูอยากได้คืน กูต้องทำไงเนี่ยยัดไปอีกไม้ เสียชื่อมาเฟียสปินหมดไอ้บ้าเอ้ย horus eye มาชมเด้ อุ้ยของจริงเฮียอันนี้ของจริง ดูดิสัตว์40,000เย็ดลูก มาแล้วมาแล้วบอกแล้วกูจะมารันวงการสล็อตไอ้แฟด เอาวะเอาวะเอาวะมาเด้ เคแม่งมาไม้สองเลยครับเอาเรื่องจัด คือแบบกำไรแล้วอะ ลงทุนเท่าไหร่ 8,000 กว่าบาทนี่แบบมา40,000เชี่ยกำไร 30,000 กว่าบาทแล้วครับ เอาว่า แตกๆแม่งยัดแม่งเข้ามาอีกอีแบบไปถึงแสนไปเลย โอ้โหแม่งมาไม้เดียวแล้วเงียบเลยว่ะ โอ้โห มาไม้เดียวแล้วเงียบจริงว่ะท่านผู้ชม อ๋อ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ กำไรแล้ว กำไรแบบแน่นๆเลยแบบ เอ๊ ลงทุน 8,000 กว่าดูดิ นี่มัน 40,000 กว่านี่นะ ไอ้บ้าเอ้ยเนี่ยครับผมจะมารันวงการสล็อตให้ทุกคนดู วันนี้ก็ต้องเลิกละเพราะว่าได้แล้วครับไม่อยากจะโลภเดี๋ยวหมดตูด เหมือนเดิมแหละ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้องใหม่ของผมด้วยครับ ผมจะมารีวิวสล็อตให้ทุกคนดูเกมไหนดีเกมไหนดังเกมไหนโดนบอกกันมาเลย เดี๋ยวผมไปจัดเองแล้วผมเอามา ลิ้นพันทุย แล้วผมจะอัดมาลงให้ดู แค่นี้แหละสวัสดีครับ